บทที่ 146 พยัคฆ์เทพมิใช่สิ่งมีชีวิตที่โง่เขลาแม้ว่าสายเลือดดั้งเดิมของพยัคฆ์เทพจะมีการสืบทอดมรดกทักษะการต่อสู้เฉพาะตัวของสัตว์ร้ายมากมาย แต่การฝึกฝนด้วยตนยังไม่อาจเทียได้กับการได้รับคำแนะนำจากมารดาผู้ให้กำเนิดที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของงอแผ่นดิน หากศึกษาด้วยตนเองย่อมไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะต้องใช้เวลานานเพียงใดกว่าจะค้นพบหนทางที่ถูกต้องแม้แต่การมีมารดาคอยชี้แนะก็ยังอาจต้องผ่านความลำบากมากมายก่อนจะพบเส้นทางที่แท้จริงหลินเย่าหยางตระหนักดีถึงความจริงข้อนี้นอกจากนั้นสัตว์ร้ายระดับพยัคฆ์เทพพังต้องการทรัพยากรมหาศาลในการฝึกฝนเพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งเมื่อเติบใหญ่ จำเป็นต้องมีสมบัติล้ำค่านานาชนิดทว่าหลินเย่าหยางมีสิ่งใดบ้างเล่าเขาไม่มีอะไรเลยแม้แต่สิ่งเดียวถึงแม้ว่าหลินเย่าหยางจะมีแกนคริสตัลมากมายในร่างกายและอาจกล่าวได้ว่าเขามั่งคั่งแต่ยิ่งฝึกฝนก็ยิ่งสิ้นเปลืองทรัพยากรหลินเย่าหยางเพิ่งตระหนักถึงปัญหานี้เขาเพียงแค่แลกเปลี่ยนอาวุธวิญญาณที่มีคุณสมบัติพื้นฐานที่สุดก็ต้องใช้คะแนน 5,000 แล้ว อาวุธวิญญาณที่มีคุณภาพสูงกว่าและมีผลพิเศษสูงกว่าย่อมมีราคาสูงถึงหลักหมื่นหรือแม้กระทั่งหลักแสนอย่างไรก็ตามหลินเย่าหยางพยายามลืมเรื่องนี้ไปก่อนเพื่อไม่ให้จิตใจของเขาว้าวุ่นแต่เมื่อเหลือบมองคำอธิบายผลของอาวุธวิญญาณหัวใจของหลินเย่าหยางก็เต้นระรัวเขาไม่กล้าพิจารณาให้ละเอียดยิ่งกว่านี้ ทักษะระดับสูงเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงทุกอย่างล้วนมีราคาแพงลิบลิ่วแกนคริสตัลของหลินเย่าหยางมีเพียงพอสำหรับแลกเปลี่ยนเพื่อตัวเองเท่านั้นหากเขาต้องแบ่งปันให้กับพยัคฆ์เทพด้วยทรัพยากรที่สะสมมาอาจหมดลงอย่างรวดเร็วบัดนี้หลินเย่าหยางเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเขาจึงควรส่งพยัคฆ์เทพไปให้กวางประหลาดเฉียนหยวน หลินเย่าหยางในที่สุดก็เข้าใจถึงสาเหตุที่กวางประหลาดเฉียนหยวนมีสีหน้าเช่นนั้นเมื่อวานเขาตระหนักอย่างชัดเจนว่าต้องใช้ทรัพยากรมากมายเพียงใดในการเลี้ยงดูพยัคฆ์เทพยิ่งไปกว่านั้นบางทีเมื่อพยัคฆ์เทพอิ่มหนำสำราญแล้วก็อาจจากไปโดยไม่แม้แต่จะเหลียวหลังสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงยากและไม่รู้จักบุญคุณเช่นนี้กวางประหลาดเฉียนหยวนสัตว์ร้ายชราจะยอมรับภาระอันยุ่งเหยิงนี้ได้ อย่างไร บัดนี้หลินเย่าหยางนึกย้อนไปในใจว่าก่อนที่เขาจะจากไปกวางประหลาดเฉียนหยวนมองหน้าเขาด้วยรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยนัยบางอย่าง คาดว่าในใจคงจะแอบดีใจที่ไม่ต้องรับภาระอันหนักอึ้งนี้ตอนนี้หลินเย่าหยางรู้สึกเสียดายที่ให้พยัคฆ์เทพแค่ตัวเดียวแก่กัวเย่งด้วยภาระอันหนักหน่วงเขาจะดำรงชีวิตในอนาคตได้ อย่างไรกันหลินเย่าหยางเกาศีรษะอย่างครุ่นคิดเขาสงสัยว่าหากเลี้ยงดูพยัคฆ์เทพสักระยะเขาจะสามารถไปขอค่าเลี้ยงดูจากมารดาของมันดีหรือไม่แต่แล้วหลินเย่าหยางก็รีบสั่นศีรษะไล่ความคิดอันน่าขันนี้ออกไปหากเขากล้าไปหามารดาพยัคฆ์เทพตัวมหึมานั่นอาจบิดคอเขาให้หลุดออกจากร่างก็เป็นได้ ในชั่วขณะนั้นหลินเย่าหยางรู้สึกหดหู่อย่างที่สุดความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้รับสัตว์ร้ายระดับสูงมาครอบครองหายวับไปในพริบตาปัญหาเรื่องออร่าได้รับการแก้ไขแล้วและการทนรับแรงกระดันก็ไม่ส่งผลกระทบมากนักอีกต่อไปหากเขาต้องการก็สามารถนอนได้โดยไม่ต้องกังวลหลินเย่าหยางรู้สึกสับสนชั่วขณะไม่แน่ใจว่าควรจะทำเช่นไรดี เมื่อนึกถึงอนาคตอันยาวไกลที่เขาอาจต้องดิ้นรนเพื่อเติบโตก้าวหน้าหลินเย่าหยางรู้สึกราวกับว่าโลกรอบตัวมืดมนลงทันทีในคืนอันมืดมิดนี้เขาจมดิ่งสู่ห้วงแห่งความคิดบางทีหลินเย่าหยางอาจเป็นบุคคลเดียวในโลกที่ได้รับลูกสัตว์ร้ายระดับ8มาครอบครองแต่กลับมีสีหน้าไม่มีความสุข หลินเย่าหยางหันไปมองหนูไฟมันยังคงยืนนิ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลราวกับไม่ได้รับผลกระทบใดๆหลินเย่าหยางรู้ดีถึงความอ่อนแอของหนูไฟพูดตามตรงเขาเก็บหนูไฟไว้เพียงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงเท่านั้นเมื่อได้เห็นสัตว์เลี้ยงของตนทำในสิ่งที่เขาเองไม่อาจทำได้หลินเย่าหยางจึง อดประหลาดใจไม่ได้เขาถามตัวเองในใจว่าเหตุใดหนูไฟที่อ่อนแอจึงสามารถทนอยู่ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลเช่นนี้ได้นานถึงเพียงนี้ทันใดนั้นระบบก็ให้คำตอบแก่หลินเย่าหยางซึ่งทำให้เขาแทบจะเบิกตาโพลงด้วยความตกตะลึงพลังของเป้าหมายแข็งแกร่งเกินกว่าจะสำรวจได้ อย่างละเอียดหลินเย่าหยางได้ยินประโยคสั้นๆเช่นนี้หนูไฟแข็งแกร่งหรือนี่มันเรื่องตลกอะไรกันแล้วในขณะที่หลินเย่าหยางยังคงจมอยู่ในความไม่อยากเชื่อคำสองคำสีเขียวที่ไร้พิษภัยที่ปรากฏอยู่เหนือศีรษะของหนูไฟก็พลันเปลี่ยนเป็นคำสีแดงฉานว่า ตรวจสอบไม่ได้ หลินเย่าหยางแข็งค้างราวกับรูปปั้นไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับความผิดพลาดของระบบแต่เขาก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าหนูไฟตัวเล็กๆจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรมันช่างเหลือเชื่อเสียจริงหลินเย่าหยางกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากแม้ว่าเขาจะพยายามบอกตัวเองว่าต้องมีบาง อย่างผิดปกติกับระบบแน่ๆแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเหตุใดหนูไฟจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเกินกว่าที่ระบบจะกล้าสำรวจโดยไม่มีเหตุผลใดๆนอกจากนี้การที่การจัดอันดับความอันตรายเปลี่ยนเป็นตรวจสอบไม่ได้อย่างฉับพลันยิ่งทำให้เขาสับสนเหตุใดจึงมีเรื่องประหลาดเช่นนี้เกิดขึ้น หลินเย่าหยางยังสังเกตเห็นว่าดวงตาของหนูไฟเคลื่อนไหวไปมาไม่หยุดนิ่งและสีหน้าบนใบหน้าเล็กๆของมันเริ่มแปรเปลี่ยนไปมาราวกับว่ามันกำลังแสดงอารมณ์อันหลากหลายเฉกเช่นมนุษย์ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของหลินเย่าหยางเขาเริ่มสงสัยว่าหนูไฟตัวนี้อาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาหนูไฟทั่วไปไม่มีทางแสดงสีหน้าที่หลากหลายเช่นนี้ได้ บทที่147หัวใจของหลินเย่าหยางเริ่มเย็นลงอย่างช้าๆความรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยแล่นผ่านร่างกายของเขาโฮกเสียงคำรามทุ้มต่ำดังมาจากรังไหมหลินเย่าหยางสะดุ้งโหยงเพราะไม่ทันระวังตัวสาเหตุหลักเป็นเพราะหนูไฟได้ดึงดูดความสนใจส่วนใหญ่ของหลินเย่าหยางไปทำให้เขาละเลยที่จะใส่ใจด้าน อื่นๆหลินเย่าหยางรีบหันสายตากลับไปมองหนูไฟอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ดูเหมือนหนูไฟจะไม่ได้ทำอะไรผิดปกติยิ่งไปกว่านั้นถ้ามันเป็นสัตว์ร้ายระดับสูงจริงๆและต้องการทำร้ายตัวเองมันก็มีโอกาสมากมายนับไม่ถ้วนตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วหนูไฟซ่อนตัวอยู่หลังคอและในผมของเขามาเป็นเวลานานตอนนี้หนูไฟแค่แสดงพฤติกรรม แปลกๆซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติมันเป็นเพียงการแสดงออกของสัตว์ร้ายตัวหนึ่งเท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดขณะนี้คือการจัดการกับลูกพยัคฆ์เทพที่อยู่ตรงหน้าหลังจากเสียงคำรามทุ้มรังไหมก็เริ่มแผ่พลังงานบริสุทธิ์ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์หลินเย่าหยางเพียงแค่ดูดซาบพลังงานนั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างเงียบๆทันใดนั้นดวงตาของเขาก็สว่างวาบขึ้นพลังงานนี้คือชี่ที่บริสุทธิ์อย่างไม่เคยพบมาก่อนพลังงานชี่คือสิ่งที่หลินเย่าหยางดูดซาบจากอากาศในระหว่างการฝึกฝนประจำวันของเขาเพียงแต่ว่าชี่ที่ออกมาจากรังไหมของพยัคฆ์เทพนั้นแตกต่างจากชี่ที่หลินเย่าหยางดูดซาบมหาศาล ความบริสุทธิ์ของชี่นี้สูงกว่าชี่ที่เขาฝึกฝนเองถึง100 เท่า การหายใจเข้าไปเพียงครั้งเดียวสามารถทดแทนการฝึกฝนปกติของหลินเย่าหยางได้อย่างน้อย 1-2 เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดทันทีที่ดูดซาบเข้าสู่ร่างกายเขาก็สามารถเปลี่ยนมันให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองได้ หลินเย่าหยางดูดซับมันเข้าไป 2-3 ครั้งอย่างง่ายดายในทันใดนั้นเขารู้สึกว่าร่างกายทั้งหมดของเขาเหมือนกำลังจะระเบิดด้วยพลังหลินเย่าหยางรู้สึกเหมือนกำลังจะเลื่อนขั้นใบหน้าของหลินเย่าหยางเต็มไปด้วยความยินดีทันทีนี่คือโชคลาภที่บินมาหาโดยไม่คาดฝันโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ในยามปกติโดยธรรมชาติแล้วหลินเย่าหยางไม่สามารถปล่อยมันไปได้ หลินเย่าหยางนั่งลงบนพื้นทันทีโดยขัดสมาธิและเริ่มฝึกฝนอย่างสุดกำลังเขาดูดซับพลังงานบริสุทธิ์ที่รั่วไหลออกมาจากรังไหมของพยัคฆ์เทพอย่างตะกละตะกรามยิ่งไปกว่านั้นไม่รู้ว่าค่ายกลปิดมีบทบาทด้วยหรือไม่พลังงานที่รั่วไหลออกมาจากพยัคฆ์เทพที่แต่เดิมกำลังลอยไปทุกทิศทาง ตอนนี้มันถูกกักไว้ในห้องของหลินเย่าหยางโดยโล่แสงที่เกิดจากค่ายกลปิดหลินเย่าหยางกำลังฝึกฝนอย่างสุดกำลังทั้งร่างของเขาเหมือนกับหลุมดำดูดซับบอพลังงานจากพยัคฆ์เทพอย่างบ้าคลั่งหลินเย่าหยางใช้พลังแห่งราชามดดูดซับพลังงานทั้งหมดในห้องแต่ดูเหมือนพลังแห่งราชามดยังไม่พอใจแสงสีดำเริ่มคืบคลานไปทางรังไหม ด้วยความช่วยเหลือของพลังงานบริสุทธิ์หลินเย่าหยางได้ก้าวขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเนื่องจากหลินเย่าหยางหมกมุ่นอยู่ในการฝึกฝนทำให้เขาไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งอื่นใดสำหรับหลินเย่าหยางการยกระดับเป็นเพียงเรื่องง่ายเขารู้สึกว่าพละกำลังทั้งหมดของเขาเพิ่มขึ้น อย่างมหาศาลขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางที่ก้าวขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธได้รับโบนัส500คะแนนขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางที่ก้าวขึ้นสู่ระดับเจ้าวยุทธได้รับโบนัส 1,000 คะแนนหลินเย่าหยางรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินครั้งแรกว่าเขาได้เป็นปรมาจารย์ยุทธหลังจากเวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่หลินเย่าหยางก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาร้อนเผาขึ้นอีกครั้ง มีเสียงดังมาจากภายในจิตใจของเขาว่าเขาได้ก้าวขึ้นสู่ระดับเจ้ายุทธนี่ทำให้หลินเย่าหยางรู้สึกชาไปทั้งร่างก่อนหน้านี้หลินเย่าหยางไม่เคยคิดว่าการเลื่อนระดับการบำเพ็ญเพียรจะเป็นเรื่องง่ายดายเช่นนี้มีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างระดับจอมยุทธและปรมาจารย์ยุทธความยากในการเลื่อนขั้นระหว่างสองระดับนี้สามารถกล่าวได้ว่าเท่ากับผลรวมของ7ระดับก่อนหน้านี้รวมกัน อย่างไรก็ตามเขาได้รับการเลื่อนขั้นโดยตรงภายใต้เสียงแจ้งเตือน2ครั้งหลินเย่าหยางไม่รู้ว่าเขาควรจะดีใจหรือเสียใจในตอนนี้ตอนนี้ฉันจะได้อย่างไรไม่รู้ว่ามีคนกี่คนที่อยากเป็นแบบเดียวกับฉันหลินเย่าหยางคิดในใจหรือจะใช้โอกาสนี้เลื่อนขั้นเป็นเหนือยุทธด้วยวิธีนี้ในเมืองชิงเย่สามารถกล่าวได้ว่าเขาจะปลอดภัย อย่างแท้จริงด้วยพลังของระดับเหนือยุทธแม้แต่ผู้จัดการเจ้าก็ไม่ยากที่เขาจะเอาชนะตราบใดที่หลินเย่าหยางได้รับเวลาในการพัฒนาตนเองมากขึ้นแม้ว่าผู้จัดการเจ้าจะพบว่าหลินเย่าหยางกำลังหลอกตัวเองก็ไม่มีทางทำอะไรได้หลินเย่าหยางไม่ได้ต้องการฆ่าผู้จัดการเจ้าเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อตัวเองถ้าเขารู้ความจริงแล้วยังมีไหวพริบพอหลินเย่าหยางก็จะไม่รังเกียจที่จะปล่อยเขาไป หลินเย่าหยางตัดสินใจที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับเหนือยุทธ พลังงานสีดำของพลังแห่งราชามดได้แผ่กระจายออกไปปิดล้อมรังไหมสีขาวรูเล็กๆปรากฏขึ้นจากการระเบิดที่ไม่สามารถอธิบายได้พลังงานของพยัคฆ์คอเทพไหลออกมาอย่างต่อเนื่องผ่านรูเล็กๆนั้นหลินเย่าหยางมองเห็นโอกาสนี้หลังจากปิดช่องว่างพลังงานสีดำของหลินเย่าหยางเริ่มดูดซับพลังงานในรังไหมสีขาว อย่างรวดเร็วและรุนแรงหลินเย่าหยางรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วความรู้สึกนี้ช่างเยี่ยมยอด บทที่ 148 ร่างกายของหลินเย่าหยางดูเหมือนจะได้รับแรงกระตุ้นให้กลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าพลังงานนี้บริสุทธิ์และน่าเกรงขามยิ่งนักเขารู้สึกถึงความร้อนพวยพุ่งในตันเถียนไม่นานนักร่างกายของเขาก็เก็บสะสมชี่จนถึงจุดอิ่มตัวจนเริ่มล้นทะลัก หลินเย่าหยางแสดงความยินดีบนใบหน้าเขารู้ว่าอีกไม่นานจะได้เลื่อนขั้นอีกครั้งเนื่องจากระดับพลังของหลินเย่าหยางก้าวหน้าขึ้นวิธีการฝึกฝนชี่ของเขาก็เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้เวลาเขาใช้พลังแห่งราชามดพลังงานสีดำสามารถห่อหุ้มแขนข้างหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์จนมองไม่เห็นภายในส่วนมืออีกข้างหนึ่งสามารถปกคลุมได้เพียงครึ่งเดียว ตอนนี้มือซ้ายของหลินเย่าหยางถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำอย่างสมบูรณ์มีเพียงบางส่วนของนิ้วมือเท่านั้นที่ยังมองเห็นได้ลางๆหากเลื่อนขั้นเป็นระดับเหนือยุทธสำเร็จไม่ต้องสงสัยเลยว่าแขนทั้งสองข้างของเขาจะถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำทั้งหมดหลินเย่าหยางรู้สึกดีใจและพร้อมที่จะดูดซาบเพิ่มแต่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคำรามดังมาจากรังไหมสีขาวจนเขาตกใจจากนั้นก็มีเสียงคำรามซ้ำมาอีกครั้งอ้าวหลินเย่าหยางที่ได้ยินเสียงนี้ก็ตกตะลึงทำไมเสียงนี้ฟังดูแปลกๆเสียงคำรามของพยัคฆ์เทพไม่ควรเป็นเสียงคำรามของเสือที่ทรงพลังทำไมเสียงนี้ฟังดูอ่อนแอเล็กน้อยแม้ว่าจะยังมีความโกรธอยู่ในน้ำเสียงแต่มันฟังดูเหมือนเสียงหมูเล็กน้อย หลินเย่าหยางส่ายหัวและคิดว่าคงหูฝาดนี่คือพยัคฆ์เทพแน่ก็เขาขโมยมันมาจากรังของพยัคฆ์เทพนี่นะจะมีหมูออกมาได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่หลินเย่าหยางไม่เชื่อหลินเย่าหยางคิดเพียงว่าเขาได้ยินผิดและไม่ได้ใส่ใจมากนัก ตอนนี้เขาเร่งรีบที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับเหนือยุทธเรื่อง อื่นๆสามารถละเลยได้หลินเย่าหยางฝึกฝนต่อไปขณะที่เขาออกแรงดูดซับพลังอย่างหนักก็มีเสียงร้องของหมูดังมาจากรังไหมเต็มไปด้วยความโกรธไม่สิ้นสุดอีกครั้งเขาอึ้งเมื่อได้ยินเสียงนั้นคราวนี้หลินเย่าหยางได้ยินชัดเจนเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้ยินคือเสียงร้องของหมูแต่มันเป็นเสียงที่ยังเด็กเล็กน้อย แม้ว่าจะเป็นเสียงคำรามแต่หลินเย่าหยางคิดว่ามันน่ารักเล็กน้อยด้วยเสียงอ่อนเยาว์แบบนี้ไม่จริงใช่ไหมที่ฉันจะโชคดีขนาดแบกหมูกลับมาจากรังพยัคฆ์เทพหลินเย่าหยางรู้สึกสับสนแต่ก็รู้สึกโกรธเล็กน้อยด้วยฟังจากเสียงแล้วมีหมูอยู่ในรังไหมสีขาว จริงๆหลินเย่าหยางรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังเติมเต็มขึ้นเรื่อยๆไม่นานความรู้สึกของการเลื่อนขั้นก็มาอีกครั้งหลินเย่าหยางรู้สึกเพียงว่ามือของเขาได้รับการสนับสนุนจากพลังงานบริสุทธิ์ซึ่งดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่สามารถหยุดได้นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ทันใดนั้นในหัวของหลินเย่าหยางก็ว่างเปล่า จากนั้นเขารู้สึกถึงความเย็นจากศีรษะแล่นผ่านร่างกายนำพาหลินเย่าหยางกลับสู่ความเป็นจริงหลินเย่าหยางได้ยินเสียงของระบบที่คุ้นเคยในหัวของเขาขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางที่ก้าวขึ้นสู่ระดับเหนือยุทธได้รับโบนัส 2,000 คะแนน ติ้งขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะดาบพื้นฐานได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะการปรุงยาได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะการหลอมอาวุธได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะการแกะสลักอาเรได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะการสร้างเครื่องรางได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะการฝึกสัตว์ได้ยกระดับเป็นระดับ2ขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางทักษะหุ่นเชิดได้ยกระดับเป็นระดับ2เสียงแจ้งเตือนมากมายเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นของอาชีพรองเริ่มดังขึ้นในหัวของเขาเสียงดังก้องจนเขาไม่สามารถได้ยินโลกภายนอกได้อย่างชัดเจนขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้หลินเย่าหยางได้รับอาวุธวิญญาณดาบสังหารมังกรไม่สมบูรณ์ หลินเย่าหยางตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือนนี้มันคืออะไรอาวุธหรือจากนั้นในหัวของหลินเย่าหยางก็มีแผงคุณสมบัติปรากฏอาวุธดาบสังหารมังกรเกรดอาวุธวิญาณไม่สมบูรณ์น้ำหนัก 28,000 กิโลกรัมพลังทำลายล้างระดับอาวุธวิญญาณคำอธิบายเมื่อเปิดใช้งานอาวุธวิญญาณจะเพิ่มพลังโจมตี 200% ต่อวิญญาณชั่วร้ายและ 500% อเผ่าพันธุ์มังกร ทักษะซ่อนเร้นสังหารมังกรมีผลปราบปรามเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมดอัตราการเปิดใช้งานต่ำมากหลินเย่าหยางเห็นดาบใหญ่ในหัวของเขามังกรดุร้ายเลื้อยพาดอยู่บนใบดาบสีดำคมกริบด้ามจับแกะสลักลวดลายมังกรดาบทั้งเล่มเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความเกรี้ยวกราดทรงอำนาจ อย่างหาได้เปรียบใครจะสามารถต่อกรกับมันได้มันดูราวกับไม่ใช่ดาบแต่เป็นมังกรที่กำลังคำราม อย่างไรก็ตามมันแตกหักเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียวนั่นเป็นเพราะมันไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์มันจะมีพลังแบบไหนไม่สามารถจินตนาการได้ติ๊งกระตุ้นภารกิจซ่อนเร้นภารกิจซ่อมแซมดาบสังหารมังกรระดับภารกิจระดับ S กำหนดเวลาภารกิจ1ปีรางวัลภารกิจ1ล้านคะแนนเพิ่มขึ้น1ระดับโดยตรงเพิ่มอัตราการเปิดใช้งานทักษะซ่อนเร้นสังหารมังกรเป็น 10% และได้รับทักษะระดับสูงสุดของเผ่าพันธุ์มังกรโดยตรง ภารกิจซ่อนเร้นอะไรหลินเย่าหยางสับสนอย่างสิ้นเชิงในตอนนี้นี่คืออะไรเขาเพิ่งเลื่อนขั้นเป็นระดับเหนือยุทธทำไมถึงให้ภารกิจที่มีรางวัล1ล้านคะแนนแก่ตัวเอง บทที่149เสียงของระบบยังคงก้องอยู่ในหัวของหลินเย่าหยางภารกิจซ่อมแซมดาบสังหารมังกรให้เวลาทำยาวนานและไม่มีคำใบ้เพิ่มเติมอีกอย่างไรก็ตามหากหลินเย่าหยางสามารถทำภารกิจสำเร็จจะได้รับคะแนน1ล้านนี่เป็นรางวัลที่น่าตื่นตระหนกถ้าเขาทำได้เขาจะสามารถเรียนรู้ทักษะอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ อีกรางวัลหนึ่งคือการได้รับทักษะระดับสูงสุดของเผ่าพันธุ์มังกรเนื่องจากระบบจะใช้สิ่งนี้เป็นรางวัลมันต้องพิจารณาแล้วว่าตนเองสามารถฝึกฝนได้ทักษะระดับสูงสุดของมังกรเชียวนะหลินเย่าหยางเพียงแค่ได้ยินคำอธิบายนี้ก็รู้สึกร้อนวูบขึ้นมาในใจ เผ่าพันธุ์มังกรคือสุดยอดของโลกสัตว์ร้ายสมาชิกทุกตัวในเผ่าพันธุ์มังกรล้วนทรงพลังมหาศาลไม่เคยเห็นมังกรตัวใดที่ต่ำกว่าสัตว์ร้ายระดับ6เลยทักษะระดับสูงสุดไม่ต้องเดาก็รู้ว่าน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งดวงตาของหลินเย่าหยางเต็มไปด้วยแสงสว่าง คำอธิบายของดาบสังหารมังกรทำให้หลินเย่าหยางประหลาดใจมันมีผลเพิ่มพลังโจมตี 500% ต่อเผ่าพันธุ์มังกรและทักษะซ่อนเร้นสังหารมังกรมีผลปราบปรามเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมดปราบปรามมังกรทั้งหมดคืออะไรหลินเย่าหยางยังไม่แน่ใจในตอนนี้แต่ผลเพิ่มพลังโจมตีต่อเผ่าพันธุ์มังกร 500% นั้นชัดเจน หลินเย่าหยางไม่สามารถจินตนาการได้ว่าถ้าเขาใช้การโจมตีที่แรงที่สุดและขยายมัน5เท่าจะเป็นอย่างไร มันต้องน่าทึ่งมากแน่ๆหลังจากดีใจอยู่พักหนึ่งหลินเย่าหยางก็สงบลงแม้ว่าระบบจะให้รางวัลสุดยอดที่ไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างไรก็ตามระบบแค่แนะนำดาบสังหารมังกรกับเป้าหมายของภารกิจเท่านั้นนอกจากนี้ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอีก นี่หมายความว่าเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนแต่เนื่องจากระบบได้ให้ภารกิจนี้แก่เขาในระดับพลังปัจจุบันระบบต้องรู้ว่าเขาจะทำให้สำเร็จได้ไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้ค่อยคิดถึงมันทีหลังแก้ปัญหาในปัจจุบันก่อนหลังจากที่เขาได้เลื่อนขั้นสู่ระดับเหนือยุทธโดยไม่เสียเวลาในการปรับหลักฐานให้มั่นคง หลินเย่าหยางตัดสินใจใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อดูดซาบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะหลินเย่าหยางสามารถรู้สึกได้ว่าพลังชี่ที่ซึมออกมาจากรูเล็กๆของรังไหมสีขาวใหญ่เริ่มน้อยลงเรื่อยๆบางทีในอีกไม่นานพยัคฆ์เทพที่อาจไม่ใช่พยัคฆ์เทพในรังไหมสีขาวอาจจะลอกคราบออกมา เมื่อหลินเย่าหยางคิดถึงเรื่องนี้เขาก็โกรธจนฟันกัดกรอดนี่มันอะไรกันเขาผ่านความยากลำบากเสี่ยงชีวิตนับพันครั้งสุดท้ายกลับมาพร้อมกับสุกรเทพแทนที่จะเป็นพยัคฆ์เทพถ้าหลินเย่าหยางรู้เรื่องนี้เขาจะไม่มีวันเอามันกลับมาด้วย แม้ว่าเขาจะได้กลายเป็นระดับเหนือยุทธโดยอาศัยพลังชีของสุกรเทพก็ตาม พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าสุกรเทพที่กำลังจะออกมาจากรังไหมจะสามารถช่วยตัวเองต่อสู้ในอนาคตได้หรือไม่แต่เดิมหลินเย่าหยางคิดว่าหากพลังต่อสู้ของมันไม่ดีเขาก็สามารถเก็บไว้เป็นสัตว์เลี้ยงได้อย่างไรก็ตามเมื่อคิดว่าต้องเอาหมูมาเป็นสัตว์เลี้ยงร่างกายของหลินเย่าหยางก็สั่นเทิ้ม มันแปลกเล็กน้อยแม้ว่าหลินเย่าหยางจะไม่เคยเห็นลักษณะของสุกรเทพแต่เขาก็ติดป้ายกำกับไว้ในใจโดยไม่รู้ตัวหลินเย่าหยางรู้สึกว่าเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของระดับเหนือยุทธขั้นหนึ่งแล้วถ้าแบบนี้ต่อไปเขาจะสามารถไปถึงระดับเหนือยุทธขั้น2ใน1หรือ2นาที จะมีใครในโลกที่เลื่อนขั้นง่ายดายเช่นนี้อีกการเลื่อนขั้นของหลินเย่าหยางง่ายเหมือนการดื่มน้ำถ้าคนธรรมดาเห็นพวกเขาคงคุกเข่าร้องไห้ว่าพระเจ้าช่างไม่ยุติธรรมฟู่รังไหมสีขาวใหญ่ส่งเสียงอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงระเบิดหลังจากได้ยินเสียงหลินเย่าหยางก็หยุดมือทันทีและลุกขึ้น ไม่ใช่เพราะหลินเย่าหยางแสดงความเมตตาอย่างกระทันหันหรือเพราะการเลื่อนขั้นของเขาเร็วเกินไปหรือเพราะรู้สึกผิดในใจถ้าทำได้หลินเย่าหยางอยากจะดูดซาบต่อไปแบบนี้จนถึงระดับเทพยุทธไปเลยแต่นี่เป็นเพราะหลังจากที่รังไหมสีขาวใหญ่ส่งเสียงก็ไม่มีพลังชี่ออกมาจากรูที่แตกอีก เหมือนกับว่ามันถูกหลินเย่าหยางดูจนหมดสิ้นใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลงและไม่มีความรู้สึกผิดถ้าจะมีอะไรแปลกก็มีแค่เสียงหมูร้องนั่นแหละขณะที่เขาปรับลมหายใจก็มองไปที่รังไหมสีขาวหลังจากที่รังไหมสีขาวหยุดปล่อยพลังชี้แสงจากรังไหมทั้งหมดก็สลัวลง ราวกับว่าหลินเย่าหยางดูดแรงเกินไปแสงบางๆเริ่มรวมตัวกันราวกับถูกดูดซับโดยการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในรังไหมอย่างไรก็ตามแสงที่ถูกดูดซับเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากที่แสงทั้งหมดแทรกซึมเข้าไปในรังไหมการดำรงอยู่ภายในรังไหมดูเหมือนจะไม่พอใจและส่งเสียงร้องอีกครั้ง อีดอีดอีด หลังจากได้ยินเสียงนี้ใบหน้าของหลินเย่าหยางก็ดำทันทีก่อนหน้านี้เขาได้สวดมนต์ในใจว่าเขาได้ยินผิดหรือมีภาพลวงตาแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาได้ยินคือเสียงของหมูซึ่งทำลายความหวังสุดท้ายของหลินเย่าหยางอย่างสิ้นเชิง บทที่150จมูกของหลินเย่าหยางแสบร้อนดวงตาแดงก่ำตอนนี้เขาอยากจะร้องไห้ออกมาจริงๆหนูไฟที่อยู่ข้างๆหลังจากจ้องมองรังไหมพยัคฆ์เทพเป็นเวลานานในที่สุดก็เริ่มขยับตัวหนูไฟหันมามองหลินเย่าหยางเงียบๆมีร่องรอยของสีหน้าที่ซับซ้อนปรากฏบนใบหน้าของมันไม่รู้ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ ลักษณะใบหน้าของหนูไฟแตกต่างจากสัตว์ร้ายที่ไร้เดียงสาอย่างมากหลินเย่าหยางยังคงให้ความสนใจกับหนูไฟบางส่วนหลังจากเห็นการเคลื่อนไหวของหนูไฟหลินเย่าหยางก็เบนสายตาไปทางนั้นเมื่อเห็นว่าหนูไฟมีสีหน้าแบบนั้นหลินเย่าหยางก็ตกตะลึงหลังจากสับสนไป 2-3 วินาทีหลินเย่าหยางก็โบกมือให้หนูไฟและพูดว่า มานี่สิอย่าอยู่ข้างๆพยัคฆ์เทพนั่นใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่ไอ้หมอนั่นจะลอกคราบออกมา มันอาจจะทำร้ายคุณก็ได้หลินเย่าหยางพูดเป็นปกติกับหนูไฟโดยปกติแล้วเมื่อหนูไฟเห็นการกระทำของหลินเย่าหยาง มันจะวิ่งมาหาทันทีแต่คราวนี้เมื่อหนูไฟได้ยินสิ่งที่หลินเย่าหยางพูด ใบหน้าของมันก็เปลี่ยนเป็นสีดำทันที หลังจากมองหลินเย่าหยางเป็นเวลานานมันก็เริ่มพูดขึ้นมา ซะงั้น หนูไฟพูดกับหลินเย่าหยางว่า สัตว์ร้ายระดับต่ำแบบนั้นจะทำร้ายฉันได้หรือมันตลกเกินไปแล้ว หา เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินหนูไฟพูดชั่วขณะหนึ่งเขาตกใจจนยืนไม่อยู่ยกมือชี้ไปที่หนูไฟและพูดว่า คุณ เพราะตกใจเกินไปหลินเย่าหยางจึงพูดอะไรไม่ออก เมื่อหนูไฟเห็นท่าทางของหลินเย่าหยางมันก็ถ่มน้ำลาย ดูสิฉันแค่อ้าปากพูดอะไรบางอย่างก็ทำให้คุณตกใจได้แล้ว หนูไฟยืนอยู่ที่เดิมขยับร่างกายไปมาสักครู่อุ้งเท้าของมันยกขึ้นแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเวลานานหนูไฟตกตะลึงและพึมพำกับตัวเอง เอ๋ทำไมฉันไม่มีพลังเลย หลังจากพูดแบบนั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่เชื่อในความชั่วร้ายหนูไฟขมวดคิ้วราวกับว่ามันกำลังพยายามเบ่งพลังอย่างหนัก ฟู่ผลก็คือไม่มีการเคลื่อนไหวบนอุ้งเท้าเล็กๆที่หนูไฟยกขึ้นแต่มีเปลวไฟติดขึ้นบนศีรษะเล็กๆของมัน หนูไฟตกตะลึงแล้วใบหน้าของมันก็ดำคล้ำและพึมพำว่า ดีพวกแกโหดร้ายจริงๆไม่ต้องพูดถึงความทรงจำของฉันไม่คาดคิดว่าพลังก็สูญเสียไปหมดสิ้นหนูไฟดูเหมือนจะนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดบางอย่างมันกำอุ้งเท้าเล็กๆต่อยเสาไม้ที่อยู่ข้างๆผลก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเสาไม้แต่หนูไฟขมวดคิ้วกุมอุ้งเท้าแล้วเริ่มร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด หลังจากจ้องมองตรงหน้าเป็นเวลาหลายนาทีหลินเย่าหยางก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นประการแรกต้นกำเนิดของหนูไฟตัวนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่และมันต้องไม่ใช่หนูไฟที่มีพลังอ่อนแอขนาดนี้จะพูดได้ที่ไหนจากที่มันพูดเมื่อครู่พลังของมันถูกทำลายแล้วและความทรงจำก็ดูเหมือนจะสูญหายไปด้วยถ้าไม่มีความแค้นลึกล้ำจะเป็นไปได้ อย่างไรที่จะทำกันถึงขนาดนี้และถ้ามีความแค้นลึกล้ำจนทำกันถึงระดับนี้ได้ทำไมไม่ฆ่าทิ้งไปเลยเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตนั่นพิสูจน์ได้ว่าไอ้หมอนี่ต้องมีพลังมหาศาลมาก่อนแน่ๆสามารถลบพลังและความทรงจำได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าหลินเย่าหยางคิดในใจต้องเป็นการดำรงอยู่ในระดับไหนกันแน่ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพลังของหนูไฟยังไม่ฟื้นคืนถ้าหลินเย่าหยางกลัวหนูไฟตัวแค่นี้ก็คงจะเกินไปไม่ว่าจะเคยมีพลังมากแค่ไหนก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็เป็นแค่สัตว์ร้ายตัวเล็กๆถ้าไม่เชื่อฟังฉันจะบังคับให้ลงนามในสัญญาที่แข็งแกร่งที่สุดของทักษะฝึกสัตว์ร้ายโดยตรง ใครจะรู้ว่าไอ้หมอนี่จะฟื้นคืนพลังในอนาคตหรือไม่เมื่อหลินเย่าหยางกลับมามีสติเขาก็ยืดตัวขึ้นรู้สึกอับอายในการกระทำเมื่อครู่นี้ที่เขาตกใจจนล้มลงกับพื้นเพราะสัตว์ร้ายที่น่ารักอย่างหนูไฟถ้ากวางประหลาดเฉียนหยวนเห็นเข้าก็ไม่รู้ว่าจะถูกหัวเราะเยาะเขาขนาดไหนใบหน้าของหลินเย่าหยางแดงเล็กน้อย เขาถามหนูไฟว่าคุณพูดได้ด้วย ดูแตกต่างจากเมื่อก่อนมากหนูไฟถูกหลินเย่าหยางขัดจังหวะราวกับว่ามันไม่พอใจ มันมองหลินเย่าหยางอย่างจับผิดและพูดว่าอย่าถาม ตอนนี้ฉันเพิ่งฟื้นความทรงจำได้เล็กน้อยไม่รู้อะไรเลย เท่าที่จำได้มีคนพยายามฆ่าไม่สิไม่ใช่คนเดียวมีคนเยอะมากแต่พวกเขาทำไม่สำเร็จเอาล่ะ โชคดีที่ฉันวิ่งเร็วมากจนหนีรอดมาได้ไม่งั้น